สวัสดีครับผม NaDewStrike วันนี้ผมมีหนังเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันครับ และเรื่องนั้นคือ PK ผู้ชายปาฏิหาริย์โดยก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมกัน ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีความละเอียดอ่อนทางด้านศาสนาค่อนข้างมาก ดังนั้นนะครับผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย แต่ถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมกันแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มเรื่องนะครับ ณ น่านฟ้าของประเทศอินเดียได้มีกลุ่มเมฆประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เมฆหรอกครับ แต่มันเป็นยานอวกาศของพวกมนุษย์ต่างดาว โดยยานอวกาศนั้นได้ลงจอดณกลางทะเลทราย ซึ่งผู้ที่ลงมาจากยานนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีรูปร่างกำยำ ดูๆไปแล้วก็คล้ายๆกับมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ต่างดาวตนนี้ได้รับภารกิจให้มาสำรวจดาวโลก ซึ่งเขานั้นปรากฏตัวในสภาพที่ล่อนจ้อน ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า แต่เขานั้นได้สวมของบางอย่างไว้ที่คอ นั่นก็คือรีโมทที่เอาไว้เรียกยานอวกาศกลับมารับ ในยามที่เขาเสร็จภารกิจบนดาวโลก และเขานั้นก็ได้เริ่มทำภารกิจ โดยการวิ่งตามหาสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตแรกที่เขาเจอ นั่นก็คือมนุษย์ เขาพยายามเข้าไปเพื่อพูดคุยและทักทาย แต่ติดอย่างเดียวที่ว่าเขานั้นไม่รู้ภาษามนุษย์ เขานั้นพยายามเก็บข้อมูลจากการสังเกตเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งในขณะที่เขากำลังเก็บข้อมูลอยู่เนี่ย ตาลุงโพกผ้าเหลืองก็ได้สังเกตของบางอย่างที่ห้อยอยู่ที่คอของชายแปลกหน้าที่กำลังเปลือยกายอยู่ตรงหน้าเขา ตาลุงเนี่ยคิดว่ามันจะต้องเป็นของที่มีค่ามากๆ เขาเลยคิดที่จะขโมยมัน และในตอนที่ชายแปลกหน้ากำลังเผลออยู่เนี่ย เขาก็ได้ฉกมันมาอย่างง่ายดาย และก็ได้วิ่งหนีขึ้นรถไฟไป มนุษย์ต่างดาวก็พยายามจะวิ่งไปเอาคืนนะครับ แต่ก็โดนตาลุงเนี่ยโยนทรายเข้าไปที่ตา แต่ก็ยังดีที่เขาแย่งวิทยุมาได้ นี่เรียกว่ายังดีได้เหรอในตอนนี้นะครับมนุษย์ต่างดาวตนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเคว้งกันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันที่เบลเยียมจักกู้ได้พบกับซาฟารัสเขาทั้งสองคนได้เจอกันโดยบังเอิญ และทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจที่จะคบกัน วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะฮะจักกู้ได้ติดต่อกลับมาที่บ้าน ซึ่งเธอได้บอกกับพ่อแม่ว่า เธอเนี่ยกำลังคบกับผู้ชายคนหนึ่ง โดยเมื่อพ่อแม่ของจักกู้ได้ยินเนี่ยก็รุมถามใหญ่เลยนะฮะไหนลูกเขาเป็นคนยังไง นิสัยเขาดีไหมฐานะเขาหราเป็นยังไง เขาเป็นคนที่ไหนบ้านเขาอยู่ไหน ก็ถามเป็นชุดนะฮะถามเยอะมากๆ ก็ตามภาษาพ่อแม่แหละฮะซึ่งจักกู้ก็ได้ตอบพ่อแม่ไปว่า เขาชื่อซาฟารัสเขาเป็นคนปากีสถาน เมื่อพ่อแม่ของจักกู้ได้ยินชื่อเนี่ยก็ตกอกตกใจเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะลูกแฟนของลูกเป็นอิสลามเหรอนี่ลูกบ้าไปแล้วเหรอถ้าลูกแต่งกับเขาลูกจะต้องคุมหน้า และลูกยังจะต้องอ่านคัมภีร์อะไรนั่นอีกนะ ส่วนพ่อของจักกู้นะฮะก็ได้บอกจักกู้ว่าอย่าเพิ่งวางสายนะ และก็ได้พาจักกู้ไปหาท่านทัพสวี เพื่อไปขอคำปรึกษา ซึ่งท่านทัพสวีเนี่ยก็อารมณ์แบบติดต่อกับเทพเจ้าได้อะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งติดต่อได้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โดยท่านก็ได้ให้ความเห็นว่าไอ้หนุ่มปากีสถานคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะหลอกเธออย่างแน่นอน และเขาก็ไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเธอด้วย เมื่อจักกู้ได้ฟังเนี่ยเธอก็ปิดโน้ตบุ๊กไปเลยนะและเมื่อแฟนของเธอมา เธอก็ได้ถามแฟนของเธอว่า เธอรักฉันไหมเธอจะแต่งงานกับฉันใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนครับแฟนของจักกู้ก็ได้ตอบว่าฉันรักเธอมากฉันต้องแต่งงานกับเธอแน่ซึ่งเมื่อจักกู้ได้ยินแบบนี้เธอก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้เรามาแต่งงานกันฉันจะพิสูจน์ว่าคำทำนายของท่านทัพสวีจะต้องผิดอย่างแน่นอนโดยในเช้าวันรุ่งขึ้นจักกู้ได้เดินทางมาที่โบสถ์เพื่อเข้าพิธีแต่งงานซึ่งระหว่างที่เธอกำลังรอแฟนของเธออยู่นั้นได้มีเด็กคนหนึ่งเข้ามายื่นจดหมายให้เธอซึ่งจดหมายนั้นมีข้อความประมาณว่าเราสองคนนั้นแตกต่างกันเกินไปทั้งศาสนาผู้คนและประเทศชาติทุกอย่างของเราทั้งสองล้วนแตกต่างกันมากหากเราคบกันครอบครัวของเราทั้งสองจะต้องไม่มีความสุขแน่โดยหลังจากนี้ไปผมอยากให้คุณเลิกพยายามติดต่อผมเมื่อจักกู้อ่านจบเนี่ยก็น้ำตาคลอเบ้าเลยฮะไม่อยากจะเชื่อเลยครับคำทำนายของท่านทัพสวีจะเป็นจริงดังที่บอกโดยที่หลังจากนั้นนะครับจักกู้ก็ได้ติดต่อกับแฟนของเธอและได้เดินทางกลับไปที่อินเดียโดยหลังจากนั้นนะครับวันเวลาก็ผ่านไปนานกว่า6เดือนณกรุงนิวเดลีในตอนนี้นะครับจักกู้ได้เข้าทำงานที่สำนักงานข่าวแห่งหนึ่งซึ่งในช่วงเช้าขณะที่เธอกำลังไปทำงานเนี่ยเธอก็ได้พบกับชายประหลาดคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับก็คือมนุษย์ต่างดาวของเรานั่นเองเขาได้ขึ้นรถไฟมาเพื่อแจกประกาศบางอย่างซึ่งใบประกาศนั้นเป็นใบประกาศตามหาคนหายไม่ใช่สิใบประกาศตามหาเทพหายมากกว่าซึ่งสิ่งนี้เองทำให้จักกู้สนใจในตัวเขามากเธอจึงได้เข้าไปพูดคุยกับหนุ่มประหลาดคนนั้นก็เผื่อจะเอาไปทำสกู๊ปข่าวอะไรได้มั่งอะแต่เมื่อเธอไปพูดคุยเธอก็ได้รู้ว่าเหตุผลที่ชายคนนี้เดินแจกประกาศตามหาพระเจ้าเนื่องจากพระเจ้าไม่ยอมทำตามสิ่งที่เขาขอชีวิตของผมถูกทำลายผมต้องการให้เขาช่วยโดยเมื่อจักกู้ได้ฟังเธอก็รู้สึกสนใจในชายแปลกหน้าคนนี้มากเธอจึงได้กลับไปคุยกับหัวหน้าว่าเธอนั้นเจอชายคนหนึ่งที่กำลังตามหาพระเจ้าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากถ้าเราทำข่าวเขาเราต้องได้เรตติ้งดีมากๆแน่แต่หัวหน้าก็แบบ say no ฮะไม่ไม่อย่าโดยหัวหน้าก็ได้บอกว่าจักกู้เธอจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันทำข่าวเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมีคนเอาปืนมาไล่ยิงฉันดังนั้นฉันไม่อนุญาตเมื่อจักกู้ได้ฟังเนี่ยก็เซ็งนิดหน่อยนะฮะแต่จักกู้ก็ไม่ละความพยายามนะฮะโดยในอีก2สัปดาห์ต่อมาเธอก็ได้เจอชายแปลกหน้าคนนี้อีกโดยบังเอิญซึ่งจักกู้ก็ได้แอบตามไปดูนะฮะว่าชายคนนี้กำลังทำอะไรซึ่งเธอก็ได้เห็นว่าชายคนนี้เนี่ยกำลังขโมยเงินจากตู้บริจาคซึ่งก่อนที่ชายคนนี้จะถูกจับจักกู้ก็ได้เข้ามาช่วยทำให้ชายคนนี้รอดจากการโดนลุมตืบโดยหลังจากนั้นนะครับจักกู้ก็ได้ถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นล่ะทำไมคุณถึงเป็นขโมยซึ่งชายแปลกหน้าก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยสักหน่อยผมแค่มาเอาเงินของผมคืนพระเจ้าท่านเอาเงินของผมไปแต่ท่านไม่ยอมทำตามสิ่งที่ผมขอดังนั้นเขาก็ต้องคืนเงินผมถูกไหมล่ะโดยจักกู้ก็ได้ถามต่อว่าแล้วคุณจะไปไหนต่อล่ะหลังจากนี้โดยชายแปลกหน้าก็ได้บอกว่าถ้าคุณอยากรู้ผมจะไปไหนแล้วก็ตามผมมาสิโดยชายคนนี้ก็ไปทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดเขาได้ไปฉี่รดกำแพงในที่ที่มีป้ายห้ามฉี่ทำให้เขานั้นเนี่ยถูกตำรวจหิ้วตัวไปนะฮะซึ่งเมื่อจักกู้เห็นแบบนี้เนี่ยเขาก็รีบตามไปที่สอนอนะฮะแล้วก็ไปขอร้องตำรวจนะฮะว่าเธอเนี่ยอยากไปคุยกับชายประหลาดคนนั้นอ่ะไอคนที่ไปฉี่รดกำแพงอ่ะซึ่งในตอนแรกตำรวจก็ปฏิเสธที่จะให้เข้าไป แต่จักกู้ก็ยัดใต้โต๊ะนะฮะทำให้เธอเนี่ยได้เข้าไปคุยกับชายคนนั้น เมื่อเข้ามาถึงเนี่ยเธอก็ถามเป็นชุดๆเลยฮะฉันอยากรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณมาจากไหนคุณทำงานอะไร โดยชายคนนั้นก็ไล่ตอบนะฮะหลายๆคนเขามักจะเรียกผมว่า PK ซึ่งในภาษาฮินดีเนี่ย PK มันจะแปลว่าเด็กซนหรือแปลว่าขี้เมาก็ได้นะฮะซึ่งก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมคนถึงเรียกชายคนนี้ว่า PK ก็ดูดิทั้งซนทั้งเมาทั้งบ้าทั้งอะไรก็ไม่รู้นะและเขายังบอกต่ออีกว่าเขาน่ะทำงานเป็นมนุษย์อวกาศ พวกเขาส่งผมมาที่นี่เพื่อสำรวจและวิจัยดาวโลก แต่ตอนนี้ผมติดอยู่ที่นี่รีโมทเรียกยานของผมถูกขโมยไปทำให้ผมไม่สามารถกลับบ้านได้อีกต่อไป โดยเมื่อจักกู้ได้ยินสิ่งที่ชายคนนี้พูดออกมานะฮะ เธอก็คิดว่าโอ้โหคนนี้แม่งบ้าชัวร์แล้ว ถ้าอยู่ในนี้ต่อไปต้องเป็นอันตรายแน่ เธอเนี่ยก็พยายามเรียกตำรวจนะให้มาช่วยหน่อย แต่ตำรวจคนที่เธอยัดใต้โต๊ะไปเนี่ย ตอนนี้เขาไปเข้าเวรแล้วฮะทำให้เธอต้องอยู่ในคุกกับชายคนนี้2ต่อ2ซึ่งตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะขอเรียกชายคนนี้ว่า PK นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ชื่อของเขาแล้ว โดย PK นะครับก็ได้พูดกับจักกู้ว่า คุณคงคิดว่าผมบ้าสินะ แต่ผมจะบอกคุณให้ที่ดาวของเราเน่ะเขาสื่อสารกันผ่านทางโทรจิต และพวกเราไม่มีทางโกหกกันแน่ รวมถึงเรื่องที่ผมเล่าด้วย มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด เมื่อจักกู้ได้ฟังจักกู้ก็งงเลยฮะอ้าวถ้าคุณบอกว่าคุณสื่อสารกันทางจิต แล้วคุณพูดได้ไง โดย PK ก็ได้ตอบว่า ผมน่ะสามารถโอนความรู้ ผ่านการจับมือกับคนอื่น แล้วดึงความรู้ภาษาและทุกอย่างของเขามาอยู่ที่ผม มันเริ่มจากหลายเดือนก่อน ผมได้เจอพี่ชายคนหนึ่งเขาใจดีมาก เขาคอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง เขาพาผมไปที่ที่หนึ่ง ที่นั่นเนี่ยล้วนมีแต่หญิงงาม และผมก็ได้เรียนรู้ภาษาที่นั่น ผมใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการจับมือเพื่อดึงความรู้ และแล้วผมก็เข้าใจภาษามนุษย์ ผมสามารถพูดอ่านเขียนได้ ผมได้เล่าทุกอย่างให้พี่ชายฟัง ว่าผมนั้นถูกขโมยของที่ไหนยังไง ซึ่งพี่ชายก็ได้บอกว่าถ้านายอยากได้ของของนายคืน ฉันว่าต้องเข้าไปดูที่นิวเดลีนะ ขโมยมันคงเอาไปขายที่นั่นแหละทำให้ PK นะครับออกเดินทางไปที่นิวเดลี เมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยเขาก็ฉลาดนะฮะ ก็ไปหาตำรวจเลย ตำรวจก็บอกจะบ้าเหรอ ที่นี่มีคนตั้ง 15 ล้านคน ฉันไม่ใช่พระเจ้านะจะรู้ได้ยังไง และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ PK ได้ยินคำว่าพระเจ้า และเมื่อตำรวจไม่สามารถพึ่งได้ เขาก็เลยเดินถามผู้คนเลยฮะ ซึ่งผู้คนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ของนายหายเหรอ นายไปหาพระเจ้าดูสิ พระเจ้าท่านจะเนรมิตสิ่งที่นายต้องการทำให้หลังจากนั้นนะครับ PK ก็ได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนามากมายนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ในสิ่งที่เขาปรารถนานะฮะ นั่นก็คือรีโมทเพื่อที่เขาจะได้กลับบ้าน ซึ่ง PK เนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยฮะกับการทำสิ่งนี้ เหนื่อยถึงขนาดบ่นกับพระเจ้าเลยฮะ ก็แบบทำนองว่าผมควรอ่านพระควัตคีตา หรืออังกุรอาน หรือว่าไบเบิลกันแน่ สาวกของท่านแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันสักคน บ้างก็บอกให้ทำพิธีวันจันทร์ บ้างก็บอกให้ทำวันอังคาร บ้างก็บอกให้กินข้าวหลังพระอาทิตย์ตก บ้างก็ห้ามหลังพระอาทิตย์ขึ้น ข้าไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดตอนนี้ข้าหมดสิ้นซึ่งศรัทธาแล้วได้โปรดเถอะได้โปรดช่วยหาทางออกให้ข้าด้วยโดยหลังจากนั้นนะครับ PK ก็ได้ปิดประกาศตามหาพระเจ้าทุกองค์และก็เริ่มแจกใบปลิวเหมือนที่จักกู้ได้รับและด้วยความบังเอิญในวันหนึ่งเขาได้พบกับท่านทพสวีซึ่ง PK เนี่ยก็ได้เจอรีโมทของเขาด้วยแต่รีโมทเนี้ยกลับกลายเป็นเครื่องบูชาแบบมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณไปหาเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะเมื่อ PK พยายามจะไปเอาคืนเนี่ยก็ถูกจับโยนข้างถนนเลยฮะและก็แน่นอนครับโอกาสที่ PK จะได้รีโมทคืนนั้นเรียกได้ว่าแทบเป็นไปไม่ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันในห้องขังนะฮะเมื่อจักกู้ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับว่าเธอไม่เชื่อเป็นแน่เธอได้เข้ามาปลอบ PK แล้วเธอก็ได้บอกว่าฉันว่านายต้องไปหาหมอนะฉันรู้จักจิตแพทย์คนหนึ่งฉันแนะนำให้นายได้นะเมื่อจักกู้พูดจบเนี่ยตำรวจคนที่เธอยัดใต้โต๊ะเนี่ยก็กลับมาพอดีนะแล้วก็มาปล่อยเธอออกจากคุกโดยก่อนที่จักกู้จะเดินออกไป PK ก็ได้ตะโกนว่าขอให้เธอสนุกกับการรายงานข่าวเกี่ยวกับนิกู้หมาที่ฆ่าตัวตายนะซึ่งเมื่อจักกู้ได้ฟังเธอก็ถึงกับสตันกันเลยทีเดียวและก็ได้กลับเข้าไปที่สอนอเพื่อประกันตัว PK ออกจากคุกโดยเมื่อ PK ได้ออกมาแล้วเนี่ยจักกู้ก็ลุมถามใหญ่เลยฮะนายรู้ได้ยังไงว่าฉันทำข่าวเกี่ยวกับหมาฆ่าตัวตายโดย PK ก็ได้บอกว่าผมก็เคยบอกคุณไปแล้วถ้าผมได้จับมือกับใครผมก็จะรู้ความคิดของคนนั้นตอนที่อยู่ในคุกน่ะคุณมาจับมือผมไงผมก็เลยรู้ว่าคุณทำข่าวเกี่ยวกับหมาฆ่าตัวตายโดยระหว่างที่จักกู้กำลังพูดคุยกับ PK อยู่นั้นก็ได้มีลุงคนหนึ่งนะครับมาจับมือ PK และก็ได้บอกว่าพ่อหนุ่มเอ้ยช่วยลุงด้วยสิแฟนของลุงน่ะไม่สบายลุงขาดอีก500เป็นค่ารักษาพยาบาลซึ่ง PK ก็ไม่ลังเลนะฮะควักเงินให้เลยแล้วลุงคนนั้นก็ไปนะฮะซึ่งจักกู้ก็ได้บอกว่านายอ่านใจใครไม่ได้หรอกลุงคนนั้นน่ะเขามาหลอกนายแค่นี้นายก็ไม่รู้แถวนี้ไม่มีแต่ห้างโรงพยาบาลมันมีที่ไหนล่ะนายโดนหลอกแล้วล่ะซึ่ง PK ก็ได้ตอบกลับไปว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เอาเงินไปโรงพยาบาลแต่วันนี้เป็นวันเกิดของภรรยาของคุณลุงเขาเลยพาภรรยาของเขามากินเลี้ยงที่โรงแรม5ดาวแต่เงินของเขาขาดไป500ก็เลยมาวิ่งขอคนแบบนี้เมื่อจักกู้ได้ฟังเนี่ยก็ได้บอกว่านี่นายแต่งเรื่องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย PK ก็ได้ตอบจากกูว่าผมเคยบอกคุณแล้วว่าที่ดาวเหล่านั้นเขาไม่โกหกกันซึ่งเมื่อจักกู้ได้ฟังเนี่ยเธอก็เลยเดินตามลุงคนนั้นไปนะฮะแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ PK นั้นพูดเป็นความจริงทั้งหมดลุงคนนั้นเดินตรงไปที่โรงแรม5ดาวแล้วเอาเงินไปจ่ายค่าอาหารตามที่ PK บอกเมื่อจักกู้ได้เห็นก็ถึงกับช็อกเลยฮะแล้วเธอก็มาหา PK และเธอก็ได้บอกว่าถ้าสิ่งที่นายพูดเป็นความจริงทั้งหมดฉันจะช่วยนายเองโดยที่ในวันต่อมาจักกู้ได้พา PK ไปที่วัดของทัพสวีแล้ว PK ก็ได้ไปพูดทำให้ท่านทัพสวีหน้าแหกขายขี้หน้าหมอไม่รับเย็บซึ่งในวันต่อมาเนี่ยท่านทัพสวีเนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะฮะแบบคำพูดดีกินใจเลยฮะแล้วก็โยนคำถามมาให้ PK ก็แบบว่าเขาเป็นใครอะ PK เขานับถือศาสนาอะไร เขานิกายอะไร เขานับถือเทพองค์ไหนถึงมาก้าวก่ายพวกเรา ซึ่งในวันต่อมา PK ก็ตอบโต้เลยฮะ โดยการที่นำคนในศาสนาต่างๆ มาให้ท่านทพสวีถ่าย ซึ่งท่านทพสวีเนี่ยก็ถ่ายผิดหมดเลยฮะ เพราะว่า PK เนี่ยมันแสบนะฮะ ก็คือทุกคนเนี่ยที่ PK เอามาจะใส่ชุดสลับกันหมดเลยฮะทำให้ท่านทพสวีหน้าแหกเป็นรอบที่2นะฮะและเมื่อทุกคนกลับมาที่สถานี พ่อของจักกู้ก็ได้มาด่าจักกู้เละเลยฮะ แต่ PK ก็ได้บอกว่าผมจะพิสูจน์ให้พ่อของจักกู้เห็น ว่าคนเราเนี่ยถูกความกลัวเข้าครอบงำ โดย PK ก็ได้พาพ่อจักกู้ไปที่มหาลัยแห่งหนึ่งที่กำลังจะมีการสอบ และเขาได้เอาหินแถวนั้นมาตั้ง พร้อมโปรยเศษเหรียญและแบงค์ลงไป พร้อมใช้หมากป้ายไปที่หิน อารมณ์แบบทำเป็นเครื่องแบบบูชาสักการะอะไรประมาณนั้นนะฮะและเมื่อผ่านไปไม่ถึง 10 นาที ก็มีคนต่อคิวบูชากันเลยฮะ ซึ่ง PK ก็ได้บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ดูไอ้หมอนั่นสิ คงจะกลัวสอบตกมากเลย ถึงกับต้องนอนบูชาเลย คุณพ่อเห็นไหมว่ามันจะมีคนที่ใช้พระเจ้าปลอมในการทำธุรกิจ ใช้ความกลัวหลอกเงินบริจาค โดยสิ่งที่ PK ทำในวันนี้นั้น ก็ได้ออกอากาศไปทั่วประเทศทำให้หลายๆคนตั้งคำถาม และข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับศาสนา แล้วหนึ่งในนั้นก็คือวัดของท่านทพสวี ซึ่งท่านทพสวีก็ได้ติดต่อมาที่สถานีที่จักกู้นั้นทำงานอยู่ ว่าอยากจะจัดดีเบตกับ PK ซึ่งก็มีการโฆษณาและประกาศไปทั่วอินเดีย ว่าจะมีการจัดรายการพิเศษนี้ขึ้น โดยในวันนั้นนะครับ PK ก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่ชาย ว่าเขาสามารถจับตัวหัวขโมยได้แล้ว และที่สำคัญ หัวขโมยได้ขายของที่นายต้องการไปให้ท่านทพสวี ในตอนนี้ครับท่านทพสวีเนี่ยจบแน่ฮะวันพรุ่งนี้ในรายการเขาจะต้องถูกแฉและถูกเปิดโปงความจริง ว่าเรื่องทุกอย่างนั้นเขาโกหกและหลอกลวงผู้ที่นับถือมาโดยตลอด โดยภาพตัดมาในช่วงกลางคืนของวันนั้นนะฮะ PK เนี่ยตกหลุมรักจักกู้นะฮะก็เลยแอบเขียนบอกรักจักกู้ แล้วซ่อนไว้ในนามบัตร และเขาก็เอาไปให้จักกู้อ่านนะฮะแต่เมื่อจักกู้เปิดไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอนามบัตรอันหนึ่งนะฮะเป็นของซาฟารัตแฟนเก่าของจักกู้ในตอนต้นเรื่องแหละฮะเมื่อจักกู้ได้เห็นเนี่ยเธอก็บอกน้ำตาแตกเลยฮะ PK ก็จะเข้าไปปลอบ ก็เลยไปจับมือของจักกู้ และเขาก็ได้เห็นถึงความรักของจักกู้กับซาฟารัตซึ่งเขาทั้งสองรักกันมากทำให้ PK แห้วเลยฮะในวันต่อมานะครับ PK ก็ไปรับพี่ชายที่สถานีรถไฟนะฮะแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มีผู้ก่อการร้ายมาวางระเบิดที่รถไฟทำให้พี่ชายของ PK และไอ้หัวขโมย ตายไปต่อหน้าต่อตา ชีวิตอะไรมันจะดราม่าขนาดนี้ จะบอกรักหญิงก็แห้ว พี่ชายก็ต้องมาตายต่อหน้าต่อตา โดยหลังจากเหตุการณ์ระเบิด PK ก็ต้องมาเผชิญหน้ากับท่านทวัสวี ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ PK เนี่ยจะซึมมากเลยฮะ โดยเมื่อเริ่มรายการ ท่านทวัสวีก็แฉ PK เลยฮะ เรื่องที่เมื่อก่อน PK เนี่ยเดินแจกใบปลิวตามหาพระเจ้านะฮะ และก็ยังบอกอีกว่า ชายคนนี้เขาบอกว่าพระเจ้าไม่มีตัวตน พระเจ้าเนี่ยหายสาบสูญไปแล้ว อีกหน่อยเขาคงพูดว่า พระเจ้าเนี่ยไม่มีอยู่จริง พระเจ้าคงตายไปหมดแล้วมั้ง พวกเราจะยอมให้คนแบบนี้ คอยทำลายพระเจ้าของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเมื่อทปัสวีพูดจบเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีเลยทีเดียว ดีในเชิงปลุกปั่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ทาง PK เองก็ได้ตอบกลับไปว่า ตัวผมนั้นยอมรับว่าการมอบศรัทธาให้แด่พระเจ้า จะทำให้ผู้คนมีหวัง แต่ผมมีคำถามหนึ่ง พระเจ้าองค์ไหนล่ะ ที่ผมควรเชื่อ พวกคุณทั้งหมดต่างก็พูดว่า พระเจ้าเนี่ยมีเพียงองค์เดียว ส่วนผมไม่ได้คิดอย่างนั้น พระเจ้าเนี่ยมีสององค์ องค์แรกคือพระเจ้าที่สร้างพวกเราขึ้นมา ส่วนอีกองค์หนึ่งคือพระเจ้าที่เราสร้างขึ้นมา พระเจ้าที่คนอย่างคุณสร้างขึ้นมา เป็นสิ่งที่หลอกลวง โกหก และเล่นละครตบตา คนรวยได้พบพระเจ้าเร็วกว่า ส่วนคนจนก็ต้องรอต่อไป แบบนี้เหรอที่เรียกว่าพระเจ้า ผมจะบอกสิ่งที่ถูกต้องให้ฟัง พระเจ้าที่สร้างพวกเราขึ้นมา พวกเราเคารพและศรัทธาท่าน แต่พระเจ้าที่คนอย่างคุณสร้างขึ้นมาทำลายมันซะ ทำลายมันไปให้หมด โดยเมื่อทปัสวีได้ฟังก็ได้ตอบกลับไปว่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณบอกว่าจะทำลายพระเจ้าของพวกเราเหรอคิดว่าพวกเราจะยอมเหรอพวกเราจะปกป้องพระเจ้าของพวกเรา โดยทาง PK ก็ได้ตอบกลับไปว่า คุณบอกว่าคุณจะปกป้องพระเจ้าเหรอโลกนี้มันเล็กแค่นิดเดียว เมื่อเทียบกับจักรวาลเนี่ยโลกนี้มันโคตรเล็ก คุณก็แค่คนตัวเล็กๆ คุณอยู่บนถนน คุณอยู่ในห้องเล็กๆ แล้วคุณบอกว่าคุณจะปกป้อง พระเจ้าผู้สร้างจักรวาลทั้งหมดนี่น่ะเหรอ ท่านไม่จำเป็นต้องได้รับการปกป้อง ท่านน่ะปกป้องตัวเองได้ ผมอยากให้ทุกคนหยุดพยายามปกป้องพระเจ้ากันได้แล้ว ไม่เช่นนั้น โลกใบนี้จะไม่เหลือมนุษย์ จะเหลือก็แต่เพียงซากศพ สิ่งที่แย่ที่สุดคุณรู้ไหมคืออะไร การฆ่าคนอีกฝั่ง แค่เพียงเพราะเขานับถือคนละศาสนา คล้ายๆกับเรื่องของจักกูกับซาฟารัตที่เขาต้องแยกจากกัน คุณจำได้ไหมที่คุณบอกว่า คนมุสลิมอย่างซาฟารัตเขาเป็นพวกหลอกลวง เขาจะหลอกเธอ เขาจะหลอกจักกู้ ซึ่งเมื่อทวัสวีได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เลยท้า PK ให้พิสูจน์ว่าสิ่งนั้นมันไม่จริง สิ่งนั้นเป็นสิ่งโกหก ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยนายต้องมากราบเท้าฉัน โดย PK ก็ได้บอกว่าถ้าผมพิสูจน์ได้ล่ะทปัสวีก็ได้ตอบกลับเลยฮะ ถ้านายพิสูจน์ได้ ฉันจะยกสิ่งนี้ให้นาย นายต้องการมันนี่ โดย PK ก็รับคำท้า โดยกล้องก็จับไปที่จักกู้ แล้วจักกู้ก็ได้บอกความจริงว่า ใช่ มันเป็นอย่างที่เขาบอกสัฟรัตหลอกลวงฉัน เขาไม่ยอมมาแต่งงานกับฉัน ตามที่ท่านทปัสวีบอกนั่นแหละ เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าทางทปัสวีแล้วฮะ ตอนนี้ทปัสวีเนี่ยก็สั่งเลยฮะ PK นายมากราบเท้าฉันได้แล้ว หรือจะให้ฉันเอาเท้าไปที่หน้าของนาย ทาง PK ก็ได้พูดว่าจักกู้วันนั้นน่ะมีเด็กเอาจดหมายมาให้คุณ เมื่อคุณได้อ่านจดหมาย คุณก็เลิกติดต่อสัฟรัตอีก เป็นอย่างที่ผมพูดใช่ไหม ผมอยากให้คุณลองคิดดีๆ ว่าเด็กคนที่เอาจดหมายมาให้คุณ คุณไม่รู้จักเด็กคนนั้น แล้วทำไมเขาถึงเอาจดหมายมาให้คุณล่ะ นั่นก็เพราะว่าเด็กคนนั้นถูกสั่งให้เอาจดหมายมาให้คนที่อุ้มแมวยังไงล่ะ จดหมายนั่นเป็นของผู้หญิงคนอื่น วันนั้นคุณจำได้ไหม มีผู้หญิงคนอื่นที่อุ้มแมว แล้วฝากแมวไว้ที่คุณใช่ไหม ซึ่งเมื่อแจ็คกู้ลองนึกดู มันก็ใช่ทุกอย่างตามที่ PK บอก โดยในระหว่างนั้นเอง หัวหน้าของแจ็คกู้ก็ได้วิ่งเข้ามา แล้วขอเบอร์ติดต่อซาฟารัตซึ่งในตอนแรกก็ติดต่อไม่ได้ แต่แจ็คกู้ก็จำได้ว่าซาฟารัตเนี่ยทำงานที่สถานทูต ทีมงานก็เลยติดต่อไปที่สถานทูต และเมื่อติดต่อได้เนี่ย พนักงานที่สถานทูตทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคือแจ็คกู้ใช่ไหม ซึ่งจักกู้ก็ตกใจเลยฮะ และก็งงนะว่ารู้จักเธอได้ยังไง โดยพนักงานคนหนึ่งก็ได้บอกว่าตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา จะมีชายคนหนึ่งโทรมาทุกวันว่ามีสายจากผู้หญิงอินเดียไหม และนั่นก็คือซัฟฟารัตเขาเฝ้ารอและเฝ้าคอยมาตลอด ว่าสักวันหนึ่งจักกู้จะติดต่อมา และทางพนักงานก็ได้โอนสายของจักกู้ไปหาซัฟฟารัตและทั้งคู่ก็ได้คุยกัน โดยซัฟฟารัตก็ได้บอกว่า วันนั้นผมไปที่โบสถ์คุณหนีไป และผมก็เห็นจดหมาย ผมนึกว่าครอบครัวคุณไม่โอเค ผมก็เลยไม่ได้ติดต่อไป โดยในตอนนี้ทุกอย่างก็ปลดล็อกหมดแล้วคำทำนายของทพสวีก็ไม่เป็นจริง มีแต่คำหลอกลวงสารพัด โดยในตอนนี้เนี่ยพ่อของจักกู้ก็ได้มาลูบหัว Pk แล้วได้นำของของ Pk ไปคืน แล้วภาพก็ตัดมาที่ทะเลทราย ในตอนนี้ Pk จะได้กลับบ้านแล้ว หลังจากผจญภัยอยู่ที่นี่มากว่าครึ่งปี โดยก่อนที่ Pk จะไป Pk ก็ลืมของไว้ที่รถบัสทำให้เขาต้องวิ่งตามไปเอา ในระหว่างที่จักกู้นั่งรอเนี่ย เธอก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆ ก็เลยเอาเทปที่อยู่ในกระเป๋าของ Pk เนี่ยมาเปิดเล่นนะ ซึ่ง Pk ก็ได้บอกว่ามันคือเทปบันทึกเสียงสิ่งมีชีวิต เสียงธรรมชาติ เสียงแม่น้ำ แต่พอจักกู้ลองมาเปิดดูเนี่ย เทปทั้งหมดนั้นมีแต่เสียงของจักกู้ และจักกู้ก็ได้เจอกระดาษใบหนึ่งที่มีข้อความบอกรักเธอ โดยก่อนที่ Pk จะกลับบ้าน จักกู้ก็ได้ถามเป็นครั้งสุดท้าย Pk เทปทั้งหมดของเธอน่ะ ในนั้นบันทึกอะไรไว้เหรอ ซึ่ง Pk ก็ได้ตอบว่าก็เสียงสัตว์ไง เสียงพวกดนตรี เสียงพวกธรรมชาติน่ะ โดยในตอนนั้นนะครับยานอวกาศของ Pk เนี่ยก็ได้มารับพอดีนะทำให้ Pk เนี่ยต้องบอกลาจากกู้ Pk เนี่ยเดินจากไปด้วยน้ำตานะ โดยสิ่งหนึ่งที่ Pk ได้เรียนรู้จากโลก นั่นก็คือการโกหก โกหกความรู้สึกตัวเอง ว่าเขานั้นรักจากกู้ และเรื่องราวของ Pk ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ